สบายดีรอบค่ำๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อตอนนี้ก็คือมาหาคุดกบจ้ารอบใกล้สิค่ำเลยแหละพี่น้องเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้า สิมาหากดกบเป็นปนกินกับผักกระดาหวานจ้า
ไปป่นกินกับผักกระเดาแห่งจักสิได้หรือบ่หรือจังได้เป็นหยัง เนาะก็จะติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันมีหู้นะได้โอ้ยอยากคือขี่บักเกียงมือลอดๆอย่างเงี้ยนะ
เออ อีกแล้วบ่ มาจ้ะพี่น้อง มากับเด็กๆเหมือนเดิมจ้า สบายดีจ้า โถเห็นหุ่งบ่อ้ายเห็นหุ่งบ่ อ้าโถผู้เจ้าหล่อเนาะ อ้าโถ
น้ำเหลือกันนะ อะไรมากลัว
เอาก้นพี่น้องก้นจ้า
วันนี้ไปดู
น้องเก่าน้องเดิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวมันตกมันโดดน้ำแต่สุดก่อนพุ่นเด้
น้ำดำคือแต่เก้าแม่หนุ่มแต่ทรงหน่อย
ไม่ได้หนุ่มพัสลบมามัน
อาบน้ำหนุ่มแต่ทรง
นี่นะตุ้ยจะก็ไปขี้เช็ดทอนะกระตูนไปตูดมา
คือได้ระยะกี
เอา
มันก็เปรียบเปรยคือคุยบางหนุนอยู่ได้เนาะ
เอา <laughs> แม่นหยังแม่นหยัง
เอามากระตุกกันได้
แม่นหยัง ได้กบจ้า รอบแรงๆกะมานคือกันพี่น้องจ้า เอากระตุกจุจ้าบ่ได้เอามา
สาวนอน
อยู่รถ ได้แล้วหนึ่งโตพี่น้อง
อากาศบินตาตาบิน
เอ้ย ได้แล้วจ้าเนี่ยได้แล้วกบหนึ่งตัวจ้าฮากะมาได้กะก้นซองฮูพี่น้องเอ้ย
เอ้ากระปูนะมันชอบตายห้องเมื่อกี้นะ
<laughs>
ไม่เน่าเด้
เอา ได้แล้วหนึ่งตัวจ้ะทุกคนโอ้ย สิประมาณรอบค่ำบ่หรืออะไร
มาแต่ว่าเฮ้ยคนมา
เนี่ยคนเกิดวันคานเถอะเนาะ
คนลิกาเนาะ ไม่ใช่หุ่นคนเลยไม่ใช่ตอนเขากดตอนนี้คำแก้วอยู่นั่นนี่บอก
ฮู้หัวแล้วนี่ๆฮู้นี่บ่อะไรนี่ๆ
วู้ โดดลงน้องให้ตุ้ยแลดหนำลัง
ฮู้อัดนี่
เข้าได้ปะ
จากได้แต่ว่ามันอยู่นะ
อะไรเลย อันนี้ไดมันได้ได
ยาว
มาจ้า ใส่ทางไว้ใส่ทางไว้
แอวแอว
เอาลงไป
แอวแอว
เออ
ข้าวจังเลย
อ่ะอีกแล้วบ่อ้ายอ๊อกแอกแล้วโอ้ยก็เราถือแต่ว่าเอ้ยบ่ใช่ผู้เฒ่าถือ
ฉันมาแต่ไทยฉันไม่เคยจับ
เฮ้ยโพดโพพี่น้องเอ้ยว่าแม่นดารา
เลย
โอ้ย
น่าเกลียดจังเลย
เนาะ
พูดไทยนะ
<laughs>
ไอ้เนาะ
พูดไทยแล้วก็ว่าให้
คนลาวอะไรพูดไทยแม้แต่คนไทยยังไม่พูด
ว่าซานพี่น้องเอ้ย บางคนก็เขาเจ้าก็ฟังลาวบ่ออกเนาะพี่น้อง เราก็ได้เว้าไทย ไทยอีสานนี่แหละบ่ได้ไทยแท้ดอก เราก็เว้าไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็เนาะ
จะมันเก่งเนาะบ่มีสินกับขุดกบกับเทิงเนาะ โอ้กบหน้านะ
เอาเอา
เอามามาเย่เฮ้ย
เอาเจ้าคือสิมาหมานแท้บัดนี้
เอามาเย่บ้
หูที่สองพี่น้องหูที่สอง เออ เอารุ่นพี่น้องว่าสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เอาสิมาหมานเอียงยามแลงบ่ เออเนาะ
โอ้ยนอนตื่นจังเอามาหากันได้กินเลย
นอนตื่นมาหากันยังได้กินโอ้กู <laughs> ซ้ำเขียดโม เฮ้ย เอาไปใส่กระตุกนะเฮ้ย เนี่ยได้แล้วสองตัวพี่น้องนั่นเด้เต้นย่อยๆๆอยู่นะ ไปจ้าหูต่อ้ไปหูต่อไปจ้า
ข่าวแท ว่าแฮกก็มาแต่ไทยทำไมมันคาวจังเลยกบ
นายคนมา
คน
ห้อยขี้เลดคนมาแต่ไทยได้3 มื้อบ่อาบน้ำเทื่อนึง
<laughs> สามมืออาบน้ำเทื่อหนึ่ง
เจ้านั้นเจ้านั้น
อืม
เออ ไว้แห่งกับมือหนึ่งเด้อ
เอา
ตรวจบ่รู้หยัง
ยัง
บ้า
เอาเจ้าคือสิมาหมานแท้ อุ้ย เอาคือสิมาหมาน รอบอันนี้แท้เนี่ยพี่น้องนี
ขาดจัง่เลย
สามโตแล้วสามโตแล้ว สามโตแล้วพี่น้องสามโตแล้วจ้าโอ้ยหมานเด้อมารอบแรงผัดว่าหมานเฮาสิบ่ได้มารอบแรงคุมเทื่อบ่คันแนวนี้น่ะบ่ เออ
ไม่รู้มันได้กบเฮ้ย
เนาะ ได้กบ
เออโน้นเนี่ยเส้นแรกได้โดนเด้อ
มาพี่น้องเอ้ยหากลแถวหนองตอนนี้นะก็ แถวไหนาน่ะบ่ค่อยได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันสิอยู่ใกล้หนองแล้วจ้าบัดนี้นั่นมันบ่ได้คือว่าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วมันดินซุ่มเนาะ เอากล
เฮ้ยขับเป็นคนละน้องเคยได้เนาะน้องพี่น้องน้องคือเรื่องแบบนี้เนาะ
เออ น้องซีโน่ เอา รุ่นพี่น้องรุ่น สิพ้ออีกบ่หรือแนวใด แน่
เนี่ยครับฟังจากน้อย น้อยกับย่าน้อย
หยังคืออะไร
อันเลยมีการหล่อได้แนวด้วยกันกบแล้วเด้อ
คันแก้วบ่คันแก้วบ่
เออ เอาพี่น้องรุ่น
นั่นห้างนู่บ่จักบ่เนาะห้างหยา
หนูบ่หนูหรือหญ้าโอ๊ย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 
อะไร กระป๋อมรู้จักเย็นเฮ้ย
กระป๋อม
โอ้ยค่อยแน่ก็จะเย็น้
โอ ยขึ้นไปอีกครับแก้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วผัก
กูเย็นนะย่านแห้งได้กันกระป๋อมค่อยแน่
กิ้งก่าทองนี่เอง เนาะ
น้อยคุณเก้
เออ
เด็ดลงเลย
ตกใจเบิด
คุณจะได้กบไปจัก
อีกแล้วบ่
มาว่าหนุน
อืม
เออถือคอเลยแล้ว
เอาพี่น้องรุ่น
ที่มาเอ็ดหรือแล้วกับ แก้กับพ่อเจ้ากินคอเลยแล้วค่ะ
เออ
โค้แผกตำรวจก็กันโยนผ่านตำรวจเด้อ
เอากบบ่ อ้าว ได้แล้วสี่โตพี่น้องสี่โตจ้า สี่โตหมานเด้อหมานหมานหมานมาเรื่อยๆนำมานำ
มัน
แจว ไปพี่น้อง
เอาถ้ามาดังดีได้ดมมาจน
เออสิมาหมานถ้าบ่มื้อนี้นะ หรือว่ามันเป็นอันนั้นบ
เฮ้ยขนาดบ่เป็นตาได้ก็ยังคุดคอยคุดก็ยังทันเชยเนาะ
่ เออ หรือว่ามันสิเป็นแบบว่าสิได้กินไก่อันนั้นบ่
ไก่ขี้ทู่
ไก่ขี้ทูดนั่นบ่
คนซื้อน้ำเฮ้ย
เนาะ
มันก็แน่นั่นแล้ว
ซื้อน้ำพูซื้อน้ำนี่บ่เนาะเฮ้ย
พอซื้อน้ำประมาณเด้อดวงพาอันหมานเนาะยังบ่ทันได้เมือจ้า
ลุยนวดคอค่ะเด้
เอ้าอิหยัง เอ้าบ่แม่นตกน้ำแล้วบ่ซะ
โอ้ยใหญ่ไป
เออ
โทรศัพท์จะเบิ่งเด้อหำ
เออ
มันจะลอยลงไปแล้วบ่ได้เด้อ สว่างขันน้ำนั้นมีเลิกเลยจ้ะ
บ่เลิกน้ำนะบ่เลิก
ตอนจกมือแล้วนี่คืออะไรอันนี้มันเต้น
โอ้ดินเจือนลงมาแต่นี่แล้วเราก็ป้านรอบสองนี่แต่ว่าอันคันมันนี่นะ
คอมีมานี่ไปแย่หูเดียวก็มีได้ซ้ำ
ลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์คลิปให้บ่าวอาจนี่เด้อพี่น้องเพื่อให้มันสิได้เด้งขึ้นไปให้หลายๆคนเห็นเนาะจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เจ้าคือกดถึงเพิ่นเนาะ
ไปจ้ะ เออ
จงให้เขากดเนาะ
มื้อซองกะ
โดดสับลงไปก่อน
เทิงนี่มันอิหยัง เนี่ยได้แล้ว4ตัวพี่น้องจ๋าเนาะมารอบแลงจ้าเออก็แนวนี้ก็ไคแล้วบ่เฮ้ยเนาะไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋ายังบ่ทันได้สุดบ่ได้สวยเนาะเราสิลงห้วยต่อจ้า
ไปหอดจอดถึง
นี่แหละจ้า
อยากได้ก็เอาบ่อยากได้ก็บ่ต้องเอา
ทางเพิ่นเนาะ ลงไปนี่แหละพี่น้องแล้วก็ลงห้วยขุดเอาเขียดพี่น้องจ้าอยู่ในรูจิหล่อเก่าจ้าโตใหญ่อยู่เด้อลงไป1ตัว
โอ้ยน้อยเบา
เอา 1ตัวแล้วจ้าเบิดบ่ค่ำมาแล้วก็เริ่มลมอีกเอ้า
หมดแล้วเด้
ไปแล้วไปแล้วโนน
ตัวน้อยบ่
น้อยบ่
ตัวใหญ่นี่จ้ะ
เออค่ำมาแล้วก็เริ่มลมแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้นะอากาศเนาะไคอยู่พี่น้องไคกว่าทุกๆมื้อบ่หนาวหลาย3ตัวแล้วพี่น้อง
ไม่เจอตัวได้ผ้าเอาอัดเกียร์เอาพุ่มคืนนี้ได้สักเอามาเกตออกมันจะได้ให้แห้งไว้
ไปลงห้วยบัดนี้พี่น้องนี่แหละจ้าห้วยก็บ่ได้ไกลดอกนี่นี่จ้าเออลงไปเนี่ยมาจ้าพี่น้องจ้าลงห้วยจ้าบัดนี้ลงห้วยจ้า
โอ้ย
โอ้ พลานหินพี่น้องเอ้ย
แต่พอมัก
พลานหิน
เด้อ
พู้น เบิ่งแหน่กว่า โอ้ย งามเด้พี่น้อง สวยเด้ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ เฮาสิได้จักโตลงมาห้วยนี่ ขุดในหนองได้ 4 โตพี่น้อง โอ้ย วิวงามแท้ บรรยากาศได้เลยพี่น้อง เป็นตาปิกนิกแฮงเนาะ
เอามาทำคนเนาะ
สวยงาม เข้ากับบรรยากาศลมเย็นวอยๆ พี่น้อง
น่าสนุกจังเลยเนาะ
เอานอน อ้ายนอน โอ้โห <laughs> ก็เจ้าคือ โอ้ นี่แหละขึ้นปก ไปพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้จักโตอยู่ในห้วยเนี่ย ขุดเอาตามหลืบหินพี่น้องเอ้ย กบตามหลืบหินนี่มันโตใหญ่ โอ้ เข้ามาหาขุดคือกันเด้อ
นอกก็ค่อยตามให้ก็
นี่จ้าพี่น้องจ้า มาฮอดป่า เพราะว่าเห็นไม้ยูงพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ทุกคน ผู้เชี่ยวชาญด้านกกไม้ เอา กบจ้า กบ ได้แล้ว ได้แล้ว เอา คือสมาดำแท้ มาเฮ้ย กระตุก
กบลงน้ำเฮ้ย เอามาจับเฮ้ย
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วตัวหนึ่ง ได้หาแล้ว
ได้หาแล้วจ้า หาเด้อ โอ้ เป็นตำไปแท้นี่นะ
มันมื่น
ป๊าดติโท นี่พี่น้อง กบดำจ้า อยู่น้ำ อยู่อันนี้แล้วมันอยากดำ
นี่เราไปตำเพื่อนเต้นออกมา
ย่านเพิ่นไปจ้าเนี่ย
โอ้ย ยังอยู่ตัว
เอา
น้ำใสอยู่เฮ้ย
เออ
ไปทางไหนล่ะ
อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วจ้า โอ้ย มาหมาน ผัดมาหมาน
เอาข้อค่อยตำแล้ว
ยามแลงพี่น้อง เออ
มันทำไมมัน
โอ้ย หมานเด้อ หมานเด้อ กินยังเนาะ มื้อนี้คือหมานเนาะ เอา จกออกมา ขวัดออกมา ได้แล้วห้าโตพี่น้อง
นั่นต้นหนึ่ง
กำลังว่าสิให้เบิ่งกกยูงพี่น้อง ไม้ยูงจ้า เพราะว่าเห็นกบก่อน
สาม
จั่งไปเบิ่งใหม่พี่น้อง มันแม่นบ่กกยูงหรือว่ากกอัน
ไปเชื่อเสียบ่
นี่ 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 สามต้น นี่ต้นหนึ่ง
เนี่ย เอาลงก่อนพี่น้อง กบดำจ้า เออ แล้วเนี่ย เต้นอยู่ดองแดงดองแดงอยู่พี่น้อง ได้แล้วห้าโต เบิ่งอยู่นี่คือทรงสิโตน้อยเนาะ โตจริงก็ใหญ่กว่ากบอันเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย หาไปจ้า ค่อยค่ำลงแลง
ไปทางใดเฮ้ย
เอา แม่นบ่กบนั่น
แม่น
น่ะ มาไปทางใดซะ งูตัวนี้เด้อ
นี่คือไฟน้ำหล่น
ไฟน้ำหล่นอยู่ศพห้วยอันนะคุณ
เอา
ห้วยเฮียน
ส่องลงไป
ห้วยอันวายเพิ่นเอาขี่รถห้ามโคห้วยอันบันไดตัง
<laughs>
โอ้ยเกาะมาแล้ว
เอาแย่ เอาแม่นบ่บ่แม่นอีคำแก้วบ่
บ่กุบ
กบบ่
มันไม่ไร
ได้อีกแล
ใส่จังเอาเฮ้ย้
วได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วจ้า
ผมไม่กล้าบายเลย
สองตัวแล้วเฮ้ย
6 ตัวแล้วพี่น้องมาคราวเดียวได้นี่นะมาช่วงแลงจ้า
มันเหมือนแบบ
ช่วงแลงแล้ว
หกตัวเด้อห้วยก็ได้สองแล้วเด้อ
เออ เอาไป หาต่อไปจ้า
เพื่อเด้อจ้า ฉันจะจัดแล้วนะ
หาว่าวเด้อ
เอา อาลีหาแล้ว
พ่อมาจะกี้กับไรเลยจับนอกคอที่ปากเขา
นี่เอามาอันนี้ไปสั้นใช่กัน
มาอีเปอ
หมาเยอะนะให้มาตุ่มแง่นั้น
อันนี้ไหน
พอดีเล่นตายภาค
อันนี้ไหนกบมังตุ่มแย่นะ
มันเป็นเครือแท่นี้มีแต่แบบตุ่มแง่บด
อันนี้ไหนเครือมันนะอันนี้หมักตุ่มแย่นะ
ไม่ใช่
นี่นะ
อันนี้
เออ
หมากอันนั้น
ไม่ยัง
ยี่แก้ว
เอา
เออ มาขี้แก้ว
หมากตุ่มแง่มันเป็นเครือคือเครือโทนั้น
เออว่าเลย
อันนี้ยี่แก้ว
มาเบิ่งกกยุงต่อพี่น้อง
เอาเบิดพ่อ
ลืมอันนี้นะ แม่นบ่พี่น้องไผผู้เชี่ยวชาญนะ แม่นแท้บ่กกยุงนี่นะ หรือว่ากกอันน่ะบ่มันคือกันกกหยังนะ เขาว่านะโน้นไอ้
ไปดู
เอิงกกดู แม่นบ่พี่น้อง
สามต้นนะ
เนี่ย เห็นไหมทุกคน
ผัดเบิ้งแกนหมดแล้วอันจะพูดนะ
มันเป็นอะไรคัน แกนแดงบ่
ที่แดง
ดีกกซ้ำเสาเฮือนนี่แหละพี่น้องบ่ใหญ่ดอก
นี่ต้นหนึ่ง
ในเสือเอ้า
สาม
ตอนนี้ก็มีอีกแล้วพี่น้อง เออเนาะ มันสิใหญ่ให้อยู่บ่บ่แม่นเขาสิมาลักตัดเอาไปเฮ็ดมาจิ้มแขวบ่จ๊ะ
ขี้ ไปทู
เอ้า ผู้ทุ่มไปทู่มียุงผู้
เออ
อ๋อติโต บรรยากาศเป็นตาปิกนิกแฮงพี่น้อง นั่งปิ้งปลาเนาะจิบเบียร์เย็นๆคือสิมีแฮง
ไม่ได้หัก
เอาไงหากบจ้า โอ้
เกี่ยวมาใส่ตีนเด้อ
บ่มีเฮ้ย
นะอุ่มจักเอ้า
หอย
นี่บุญ
ทิ่มลงทิ่มลง
แล้วก็ มันสิตามจะผู้เจ้าเอามาลงมาตอนนี้
มาสิต้วมใส่ผู้เจ้าน่ะติ เอา โห <laughs> เสียงหัวเสียงหัวสงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องบ่ให้ไผเฮียนลอกเลียนแบบได้เด้อเสียงหัวนี่เด้อ เอาหอย หอยกับกี้หอยกับกี้
กับกี่เฮ้ย
หอยกับกี้จ้าเนี่ย เอ้า ตายคอโหล
อยู่แต่ทางมันของคนที่ใจอยู่
นี่พี่น้องเขียดเพิ่นลี่อยู่นี่จ้า เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เอากันเด้อ เด้อ เนี่ย เขียดจ้าเขียด ลงไปเนี่ย หาแถวหลืบ แถวหลืบหินพี่น้อง มันเข้าไปอยู่แถวนี้มันเย็นคือทรง ย้ายสถานที่พี่น้องค่ำมืดแล้วจ้า แล้วก็ลงมาที่ผายพี่น้อง อยู่ห้วยเฮาได้แล้วโตหนึ่งสองโตพี่น้องเอ้ย ลงมาหาก้นอยู่หนองบัดนี้ จักสิได้จักโตพี่น้องเอ้ย ก็จั่งลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า นี่ก็คือบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ช่วงตะเว็นตกดิน โอ้ย พู้นพี่น้องเอ้ย งามคักเนาะ ชิลแฮง บรรยากาศชิลๆ พู้น ทางหน้าก้นแล้วจ้า ก้นแล้วจ้า ก้นแล้วจ้า <laughs> หว่านแหบ่อ้าย เออเนาะ หว่านแหเอากบ ล่าสุดหว่านแหเอากบจ้า เออ เออ <laughs> เนาะ ลุ้นพี่น้อง ลุ้นนำกัน <laughs> นี่จ้า พี่น้องจ้า ได้กบหกตัวแล้วก็เขียดพี่น้อง หนองนี่บ่ได้จ้า หนองที่เฮามาตัวนี้นะบ่ได้ บ่ได้จักโต มันก็ค่ำมืดตื่นตาเลยเนาะพี่น้อง ก็สิขออวยแล้วแหละ เออ มา เอาละพี่น้องเอ้ย นี่ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วจ้า ก็สิได้อวยกลับบ้านใครบ้านมันแล้วพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า
ได้หกตัวอยู่
เนาะ หกตัวพุ้นจ้า มันๆ